อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับเด็กๆสู่ห้องเรียนอนุบาลสองนะคะ สัปดาห์นี้ในหน่วยอาชีพน่ารู้ เด็กๆเรียนเนื้อหาสาระหรือว่าฟังเนื้อหาสาระจากคุณครูซารีนามาแล้วนะคะ ถ้าเรียนกับคุณครูซารีนามาแล้ว เราพร้อมที่จะทำแบบฝึกหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือในหน้าที่ ยี่สิบสอง เรื่องที่หนึ่ง อาชีพในชุมชน คำชี้แจง ให้เด็กๆดูภาพสัญลักษณ์ของชื่ออาชีพ แล้วนำตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวแรก ของชื่ออาชีพมาเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยม ใต้ภาพอาชีพที่ตรงกันให้ถูกต้อง ก่อนที่เด็กๆจะเขียนพยัญชนะภาษาอังกฤษ เด็กๆมารู้จักอาชีพต่างๆกันก่อนนะคะ อาชีพที่หนึ่ง เด็กๆดูภาพเลย เป็นภาพของอาชีพอะไรเอ่ย เรามาอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะ
Police. Police.
แปลว่าอะไรเอ่ย ตำรวจนี่เองนะคะ ต่อไปอาชีพที่สองนะคะ เด็กๆดูภาพก่อนนะ เป็นภาพอาชีพอะไรเอ่ยอ่ะคราวนี้เรามาอ่านภาษาอังกฤษพร้อมกัน
Engineer. Engineer.
อาชีพอะไรเอ่ย วิศวกร เห็นไหมคะ คนที่คุมงานก่อสร้างนี่เอง ต่อไปอาชีพที่สาม เด็กๆมารู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษก่อนนะ อ่านพร้อมกันนะคะ
Farmer. Farmer.
อาชีพอะไรเอ่ย อาชีพ ชาวนา เห็นไหมคะ ชาวนาที่ปลูกข้าวให้เราทานนี่แหละ ต่อไปนะคะ อาชีพที่สี่ อ่านภาษาอังกฤษพร้อมกันนะคะ
Nurse. Nurse.
อาชีพอะไรเอ่ย อาชีพคุณพยาบาล เห็นไหมคะ คุณพยาบาลนี่เอง เด็กๆเจอบ่อยเลยใช่ไหมคะ ต่อไปหลังจากนี้นะคะ เด็กๆมาฝึกทำแบบฝึกได้เลยนะคะ ให้เด็กๆใส่อักษรภาษาอังกฤษลงใต้นะคะ ใต้ของอาชีพเห็นไหมคะ มีรูปภาพอยู่ด้านบน ดูข้อที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ดูภาพที่หนึ่ง คุณตำรวจเด็กๆต้องใส่อักษรภาษาอังกฤษตัวอะไรเอ่ย ตัว P นะคะ ต่อไปอาชีพที่สอง คุณพยาบาล เด็กๆต้องใส่อักษรภาษาอังกฤษตัวอะไรเอ่ย ตัว N ต่อไปนะคะ เด็กๆดูนะคะ อาชีพชาวนา ต้องใส่อักษรภาษาอังกฤษตัวอะไร ตัว F สุดท้ายนะคะ ในข้อที่หนึ่ง วิศวกรนะคะ เด็กๆต้องใส่ภาษาอังกฤษตัวอะไรเอ่ย ตัว E ข้อที่หนึ่งเสร็จแล้วเรามาดูในข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองชาวนาตัวอะไรเอ่ย F อาชีพที่สองวิศวกรตัว E อาชีพที่สาม คุณตำรวจใส่อักษรภาษาอังกฤษตัว P สุดท้ายนะคะในข้อที่สอง คุณพยาบาลต้องใส่อักษรภาษาอังกฤษตัว N ต่อไปนะคะในข้อสุดท้ายนะคะข้อที่สาม คุณพยาบาล อักษรภาษาอังกฤษตัว N ชาวนา F วิศวกร E คุณตำรวจ P เก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ส่งผลงานมาให้คุณครูชื่นชมนะคะ คุณครูรอชื่นชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์